คนไข้พอทำไปเขาก็ดีอกดีใจ แล้วเขาก็เข้าวงการนะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เป็นดาราจนทุกวันนี้แต่อย่าให้ผมเอ่ยชื่อเลย ตอนมาหาผมเขาร้องไห้บอกว่า สมัยก่อนน่ะ สามีเขาก็ไม่มีอะไรพอสามีเขารวยเนี่ย ชักลืมตัวมีกิ๊กเยอะ
ค่ะอาจารย์เป็น ศัลยแพทย์ที่ค่าตัวแพงที่สุดในประเทศไทยอันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าคะ เชื่อว่าชื่ออาจารย์คนรู้จักอยู่แล้วในแวดวงการศัลยกรรมในเมืองไทยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วคือตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย การศัลยกรรมในประเทศไทยเนี่ยก็เริ่มทุกคนก็เริ่มจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้ว
ครับ
สำหรับอาจารย์เองที่อยู่ในวงการนี้มา30กว่าปีอะค่ะ
ครับ
เห็นการเปลี่ยนแปลงของวงการศัลยกรรมรวมถึงคนที่ศัลยกรรมยังไงบ้างอะคะอาจารย์
ครับ มันเปลี่ยนเยอะเนาะฮะสมัยก่อนเนี่ย แค่มีศัลยกรรมเกี่ยวกับความงามเนี่ย
ค่ะ
คนก็เอาแล้วล่ะยกตัวอย่างแบบจมูกอะ
ค่ะ
เอาแค่โด่งก็เรียกว่าขอให้มีดั้งก็จบแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับจมูกสมัยนี้
ค่ะ ค่ะ
จะต้องลงตัว ลงตัวถ้าภาษาอังกฤษก็คือ harmonization
ค่ะ
ทำเสร็จแล้วหนึ่งดูว่าไม่รู้ว่าทำ แต่เหมือนกับคนนี้โด่งสวยแล้วก็ต้องเป็นธรรมชาติเหมือนเกิดมานะครับสวยอย่างเดียวไม่พอ
ค่ะ
ต้องดูแล้ว หวานดูแล้วอยากดูซ้ำ
ค่ะ
ดูแล้วไม่เบื่อ แล้วคนดูแล้วมีความสุข นะครับ แล้วบางคนก็เน้นถึงเรื่องของโงเ่เฮงเอาเป็นว่าศัลยกรรมตอนนี้เป็น G4 แล้วล่ะ เมโกคลินิกต้องพยายามพัฒนา อยู่ใน G4 ที่ดีแล้วเราจะก้าวเป็น G5 ต่อไป เยอะครับคือนักแสดงนี่มันเป็นเรื่องความจำเป็นนะ
ค่ะ
เพราะถ้าเมื่อไหร่เขา หน้าเขาไม่ work
ค่ะ
ก็คือเขาก็ไม่มีงานคือดารานี่ช่วงชีวิตจริงๆนี่มันสั้นนะครับ คือเด็กอายุ 18 19 นี่คือนางเอกนะ
ค่ะ
บางทีเด็กอายุแค่24 25 นี่กลายเป็นแม่ไปแล้วนะแต่ดาราถ้าเป็นดาราเด็กก็จำเป็นที่จะทำน้อยหน่อยแล้วแต่ นะฮะ ตัวดาราที่เขา สนใจที่จะทำแค่ไหนแล้วเราก็ยินดีแล้วเราก็พยายามที่จะทำให้มันดีที่สุด
ค่ะ
ไม่ใช่จากตัวเราอย่างเดียวเรา มีทีมแพทย์แล้วก็เราก็ประสาน พูดง่ายๆร่วมมือ กับทาง ต่างประเทศด้วย
ค่ะ
ทั้งเกาหลีทั้งอเมริกานะฮะ
ค่ะ
ที่ตอนนี้เรา มีการร่วมไม้ร่วมมือกันอยู่ ก็จริงๆผมทำงานใหม่ๆผมไม่เคยคิดว่า
ค่ะ
คนที่ อายุเยอะหน่อยนะฮะสมมุติว่า40กว่าเขาจะสนใจ ขนาดนั้นนะฮะแต่ตอนนี้เยอะมากเลย
ค่ะ
คือคนทำงานยิ่งใหญ่เท่าไหร่นะฮะยิ่งสเกลใหญ่เท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
ก็ยิ่งมีความกดดันเยอะเหมือนกันนะฮะเขาจะต้องพัฒนาในเรื่องของการแข่งขันแต่เรื่องของโง่เฮงที่มีพลัง
ค่ะ
ผมขอพูดว่ามีพลังนะครับ จะช่วยเสริมให้เขาเนี่ยทำงานสำเร็จประมาณ 30% ซึ่งผมไม่เชื่อสมัยก่อนผมไม่เชื่อเลยมีคนสินแสส่วนใหญ่สินแสจะพามา สินแสจะบอกว่าขอให้เป็นแบบนี้แบบนี้นะ มันถึงจะลงตัวในเรื่องของการสร้างพลัง
ค่ะ
ให้ เขาเนี่ยหนึ่งมีกำลังใจ สองเวลาเขาพบปะผู้คนเนี่ยมันมีอำนาจเราลองนึกถึงสัตว์ สิงโตเนี่ยสัตว์อื่นเห็นสิงโตก็กลัวนะฮะ หรือ สัตว์บางชนิดแบบเหยี่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
แต่เราก็คงไม่ได้ทำแบบสิงโตเหยี่ยวแต่มนุษย์ก็เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าบุคลิกหน้าตาอย่างนี้เรารู้เลยคนนี้ ต้องเป็น เบอร์หนึ่งหรือเป็นคนที่ทำงานใหญ่ คุมคนบางทีบางคนผู้หญิงเองเขาคุมคนเป็นพันและคุมผู้ชายด้วยซ้ำแต่ว่าเขาต้องมี หน้าตาที่ไม่ใช่เป็นหน้าตาแบบมาเฟียอย่าง
ค่ะ
แบบนั้นอย่างเดียวนะครับเป็นหน้าตาแบบ ที่คนฟังแล้วรู้สึก เชื่อคือคำพูดเขาโทนเสียงเขา เนื้อหาเขา อันนั้นอ่ะแน่นอน
ค่ะ
แต่หน้าที่เขาเห็นน่ะ ออเดียนทั้งหมดหรือลูกน้องหรือทีมงานเห็นเขาเนี่ย เกิดความศรัทธาเลื่อมใส ตอนมาหาผมเขาร้องไห้บอกว่า สมัยก่อนน่ะ สามีเขาก็ไม่มีอะไรพอสามีเขารวยเนี่ย ชักลืมตัวมีกิ๊กเยอะ
ค่ะ
ผมก็บอกเอา ตอนนี้คุณต้องเล่นบทเสน่ห์ละ
ค่ะ
ผมไม่ใช่ใส่เสน่ห์ให้คุณได้นะ
ค่ะ
ผมไม่ใช่หมอเขมรแบบว่าไปโรงยาแฝดแต่ว่าผมจะทำหน้าคุณให้ออกมาหวาน แล้วก็พอเห็นแล้วมันก็รู้สึกมันอ่อนไหวตามอ่ะก็
ไม่ต้องไปพึ่งน้ำมันพรายไม่ต้องไปพึ่งหมอ
อะไรแบบนั้นแต่ผมอ่ะ
คลินิกอะไร
ให้หน้าตาคุณได้ไงผมก็บอกเขาประมาณนี้คุณจะเอาสวยไหนสวยหวาน
สวยก็มีหลายแบบอ่ะมีสวยหวาน
สวยเปรี้ยว
สวยเปรี้ยว
สวยเด็ดขาด
สวยเด็ดขาด
สวยเชือดหลากหลายครับตาเนี่ยมันสะท้อนอารมณ์ว่าเอ้ยคนนี้
ที่ค่ะ คิดอะไร รู้สึกยังไง
เอางี้ตาคุณดูตาคนนะคุณจะรู้เลยว่าคนนี้ เอาเป็นว่าตาร้ายอ่ะคนนี้โอ้โหตาแบบ คือตาบางคนมันตายอมแพ้เลยไง แต่ผมบอกว่าตาคุณอย่างเงี้ยผมขอแก้นะเพราะว่าตาคุณยอมแพ้คน แต่ตาคุณตรงเนี้ย เอาเป็นว่าแฟนเห็นหน้าคุณอ่ะเห็นตาคุณอ่ะเขาหนาวอ่ะ ซึ่งมันก็สนุกดีนะทำงานเนี้ยผมมีความสุขเพราะผมชอบ หลากหลายมากเลย เขาก็มีไอดอลเขาก็เอามาเขาก็จะเอา ดาราแบบอ่ะเขาจะทำตาเขาดาราตานี้หรือทำจมูกก็เอานี่ผมก็บอกเอามาเป็นสิ่งที่ดีเนาะ แต่ว่าผมอ่ะจะต้องบอกคุณว่ามันเป็นไกด์ไลน์สำหรับผมมากกว่า
ค่ะ
แล้วผมคุยแล้วคนไข้สมัยนี้เข้าใจครับแต่ถ้าเมื่อ 10-20 ปีก่อนนี่บอกว่าฉันอยากเป็นดาราคนนี้ ซึ่งผมก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ครับ แต่ว่าถ้าโครงหน้าคุณได้อะได้ บางคนโครงหน้าเขาได้อยู่แล้วครับ
ค่ะ
เราก็จับดีเทลให้มันลงตัวใกล้เคียงอะ บางคน เอารูปดารามา แต่โครงเขาทุกอย่างสมส่วนแต่หน้าเขาดูไม่สวยเลยนะ แต่ผมบอกว่าผมทำนะ คุณมีโอกาส ที่จะสวยกว่าดารานี้ด้วย ซึ่งผมไม่ประกันนะ แต่ผมว่าดาราคนนี้ตรงนี้ตรงนี้เขายังไม่โอเคแต่ว่าคุณน่ะถ้าปรับตรงนี้มันจะลงตัวมาก
ค่ะ
แล้วก็ คนไข้ทำไปเขาก็ดีอกดีใจแล้วเขาก็เข้าวงการนะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เป็นดาราจนทุกวันนี้แต่อย่าให้ผมเอ่ยชื่อเลย เดี๋ยวนี้มันหลากหลายมากถ้าสมัยก่อนนี่นะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าอ้ำพัชราภาเนี่ยจมูกอะคนจะเอามาเยอะ
ค่ะ
หรือว่า จงเฮเคียวใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้หลากหลายไม่มีใครพิเศษแล้วล่ะคนไข้สมัยนี้ไม่ใช่ทำปุ๊บมาหาหมอเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะรีเสิร์ช3 เดือนบวกลบ แล้วเขาก็ถึงมาหาผม
ค่ะ
คนที่มาหาผมผมก็ถามเขาบอกว่าขอโทษนะคุณต้องเป็นคนเรื่องมากใช่ไหม ถึงมาเอาผมเนี่ยเขาก็หัวเราะเขาบอกว่าเขา ทำครั้งเดียวสมมติจมูกเนี่ยตลอดชีวิต
ค่ะ
หรือตา ถึงเขาทำเขาก็อยากได้ของดีไม่อยากแก้ ประมาณนี้นะ
ค่ะ
เขาก็มาหาผมหรือมาหาเมโกะคลินิกเพราะว่าเขาเชื่อว่าเมโกะคลินิกเนี่ย เขาเห็นงานตั้งแต่เกือบ30 ปีมาแล้วอ่ะเขาเห็นแล้วเขาก็ research บางคน research เป็น10 ปีก็มี
ค่ะ
นะครับ
มันมีอยู่คลิปหนึ่งที่อาจารย์เย็บแผลสดให้กับหลานสาว
อ๋อ
ตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นยังไงถึงได้ไปเย็บแผล
ครับ เพราะว่าหลานผมอะ ลูกสาวของหมอแพรเขาซนเขาหัวแตก
ค่ะ
ผมเย็บอยู่ทุกวันน่ะ
ค่ะ
แล้วเด็กเนี่ยถ้าไปฉีดยาชามันก็เจ็บตั้งแต่ยาชาแล้วไง
แสดงว่าอาจารย์เย็บสดเหรอคะ
เย็บสดเลยครับ
โอ้
นะฮะแต่ว่าผมต้องเย็บเร็วและเย็บแม่น แต่ว่าเราใช้เข็มเล็กๆน้องไม่ร้องเลยครับ
สวัสดีค่ะ หญิงปิยพรเจริญสุขนะคะ ปัจจุบันนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจฟาร์มไก่ไข่อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้หญิงอยากจะทำศัลยกรรมมาตั้งนานละ เอาจริงๆนะถ้าเท้าความไป แต่ทีเนี้ย ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกคุณหมอท่านไหน เพราะว่าปัญหาของหญิงหลักๆเลยก็คือปีกบาน แล้ววิธีการที่เราจะต้องตัดปีกอะสิ่งที่เรากลัวที่สุดก็คือการที่เรามีปีกไม่เท่ากัน อันนี้คือสำคัญมาก หญิงได้ไปเห็นคลิปนั้นนะหญิงมีความรู้สึกว่าแบบ คุณหมอมือเบามากแล้วแบบ ฝีเย็บอะค่ะ เล็กมากแล้วก็ละเอียดมากจริงๆ หญิงก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำกับคุณหมอมนัสพอได้ทำ เรียบร้อยเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบ happy มาก แล้วก็แผลเย็บทุกอย่างคือไม่มีรอยเลย ปีกหญิงคือไม่มีรอยแผลเป็นเลย ไม่มีคนรู้เลยว่า หญิงตัดปีกด้วยเหรอ ทุกคนคิดว่าแค่แบบเสริมจมูกอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณหญิงแกเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วอ่ะแต่ปัญหาก็ที่แกมาปรึกษาก็คือหนึ่งจมูกแกบานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แก ก็บอกผมว่าจมูกตรงนี้มันบานแต่โครงหน้าก็โงเ่เฮงพื้นฐานอ่ะดีมากอยู่แล้ว คุณหญิงนี่ก็เป็นคนไข้ที่ผมโชคดีที่ได้เจอ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะฮะทำศัลยกรรมเนี่ยเราต้องเข้าใจว่า มันมีข้อจำกัด
ค่ะ
มันมีขีดแดงของมันอยู่
ค่ะ
ถ้าเราล้ำเส้นแดงเนี่ยมันจะเกิดโทษมากกว่าคุณ
ค่ะ
นะครับ อันนี้ผมอยากให้เชื่อหมอ นะครับ แล้วหมอที่มีจรรยาบรรณเนี่ยเขาก็จะไม่ทำให้นะครับ เพราะว่าการทำทุกครั้งการไปแก้นี่เท่ากับเพิ่มแผลเป็นมากขึ้นเพิ่มพังผืดมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ว่าการแก้ทุกครั้งจะดีกว่าก่อนหน้าเสมอ
ค่ะ
แต่ถ้าจะดี ก็ควรศึกษาก่อน ว่าหมอคนนี้โอเคไหมคลินิกนี้โอเคไหม
ค่ะ
เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักก่อน
ค่ะ
นี่คือเรื่องสำคัญที่สุดปลอดภัย เรื่องที่สอง ดูที่คลินิกนี้มาตรฐานไหม มีผลงานแค่ไหนเรื่องที่สาม เราก็ต้องดูว่าทำมามากพอหรือยัง สำคัญเนอะ
ค่ะ
เพราะว่าการทำให้ปลอดภัยเนี่ยมันต้อง หนึ่งสถานที่มันต้องสะอาดพอสอง คุณภาพของที่ใช้ก็ต้องเป็นคุณภาพเป็นแบบ medical grade ที่ใช้ใน
วงการแพทย์
ทางการแพทย์จริงๆ
ค่ะ
สามหมอที่ทำควรจะมีชั่วโมงการทำงาน ที่มากพอ
ค่ะ
แล้วก็ พิสูจน์แล้ว ก็คุณก็ต้องดูจำนวนที่เขาทำมาเยอะๆแล้วคุณก็ศึกษาผลงานเขา
ค่ะ
เอาราคาเป็นตัวตั้งผมว่าเป็นความเสี่ยงเนาะเพราะว่าคุณทำนี่มันอยู่ในร่างกายคุณนะคุณไม่ได้ซื้อของอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสติดเชื้อถ้าติดเชื้อรุนแรง
ค่ะ
ก็อันตรายขอให้ศึกษาเยอะๆ
ค่ะ
ใจเย็นๆ
พูดถึงเรื่องราคา มีข่าวแว่วๆมาว่าอาจารย์เนี่ยเป็น ศัลยแพทย์ที่ค่าตัวแพงที่สุดในประเทศไทยอันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าคะ
อ๋อ คนอื่นก็อาจจะบอกผมอ่ะ เป็นหมอที่ ทำจมูกแพงที่สุดในประเทศไทยเนาะผมขอพูดว่าผมไม่ได้ทำแพงเนาะ
ค่ะ
แต่ผมทำด้วย ความละเอียดอ่อน
ค่ะ
แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือบางอย่างผมก็ทิ้ง
ค่ะ
เลยในครั้งเดียวเพราะผมต้องการงานที่มันมีความประณีต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีความละเอียดอ่อน นะครับแล้วผมก็ใช้เวลามากพอสมควรคนที่มาทำกับผมผมก็ว่า ทำไม ผมเห็นคนอื่นเขาลือว่าแพงทำไมยังมาเขาบอกว่าเขา ครั้งหนึ่งในชีวิตเขาเป็นการลงทุน
ค่ะ
เขาอยากได้ของที่เขาคิดว่า มันน่าจะโอเคแต่ผมไม่ได้บังอาจว่าผมทำดีที่สุดนะครับอาจจะมีคนดีกว่าผมอีกเยอะแยะก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความโชคดีมึง ที่เขาให้เกียรติผมขนาดนั้น
ค่ะ 30 กว่าปีที่ผ่านมาที่อาจารย์ ทำงานอยู่ในวงการนี้อะค่ะอาจารย์มีความภูมิใจในอาชีพนี้มากแค่ไหน
คนไข้ผมทำจมูกนี่ผมว่าไม่ต่ำกว่าแสนนะ30 กว่าปีเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยนะว่า คนไข้ที่มีความสุขในงานผมเนี่ย เยอะมากสิ่งที่เขาทำไปกับผม
ค่ะ
ก็คือตัวผมแหละ หน้าเขาคือหน้าผม ฉะนั้นถ้าผมทำอะไรไม่ดีมันก็ประจานผมนะ
ค่ะ
ฉะนั้นผมต้องพยายามที่จะทำให้ดีที่สุด นะครับอันนี้ที่ผมยึดมั่นตลอดเวลาหลังจากที่เราทำไปเนี่ย เขาตื่นมาเขาก็แต่งหน้าด้วยความสุข
ค่ะ
แล้วก็ประหยัดเวลาในการแต่ง แล้วออกไปก็ด้วยความสุขเมื่อเขามีความสุขความสุขอันนั้นน่ะมันแผ่ไปถึงคนรอบข้างหมดทุกอย่างมันก็ดี นะครับอันเนี้ยผมภูมิใจมากว่า ผมไม่ได้ทำศัลยกรรม อย่างเดียว ผมทำให้เขา มีความสุข